สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการพาเพลิน
วันนี้หนูมันตาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ร้านตำทางการค่ะ
ร้านส้มตำแสนอร่อยประจำครอบครัวค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเมนูเด็ดๆเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า signature คือที่เราชอบมากคือส้มตำค่ะ ส้มตำทุกอย่างอร่อยมากนะคะ ยำขนมจีนค่ะของโปรดแม่กับเจ๊ใหม่ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าหน้าตาน่าทานแค่ไหน แล้วก็รสชาติอร่อยยังไงนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยค่ะ ค่ะที่นี่ก็จะมีที่นั่งด้านนอกนะคะ แล้วก็มีในห้องแอร์ด้วยค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องแอร์กันนะคะ หนูมันตากับป้ามีเจใหม่เข้าไปนั่งรอแล้วค่ะ ได้โต๊ะแล้ว นี่ค่ะ <laughs> เป็นเย็นบรรยากาศภายในห้องแอร์ค่ะ ได้มุมดีด้วย นั่งโซฟายูฮูเจ๊ไหมค่ะ
ที่นี่คือผีเสื้อน่ารักนะคะ
อะไรนะคะ
ที่นี่คือผีเสื้อ
หนูมันตาเป็นผีเสื้อเหรอคะ
Okay.
ป้าสั่งอาหารหรือยังคะ
เดี๋ยวรอดูว่าป้าสั่งอะไรให้ทานนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอดูกันว่าป้าสั่งอะไรให้ทานบ้างนะคะ
Okay.
ระหว่างรออาหารเดี๋ยวแม่พาไปเดินดูรอบๆร้านก่อนค่ะ
Come on.
นะคะ อันนี้จะเป็นโซนนอกห้องแอร์นะคะ โซนด้านนอก ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติก็เลือกนั่งที่โซนนี้ได้ค่ะ
มันตาพอกินข้าวเสร็จจะไปซื้อนู่นเลยนะคะ
แล้วก็จะ
ไอศกรีม
<laughs> นี่ค่ะ ที่หนูมันตาหมายตาไว้ จองไว้ค่ะ ไอศครีม ของโปรดของหนูมันตาค่ะ
เดี๋ยวหนูตาใกล้จะอิ่มนะคะ เดี๋ยวออกไปซื้อ
วันนี้จะทานรสอะไรคะหนูมันตา
ที่รสช็อกโกแลตก็เอาเป็นช็อกโกแลต
ตอนนี้เป็นไอติมโบราณค่ะ ก็จะมีถั่วดำเผือก
ไปดูในตู้สินค้าไหม
ข้าวโพด ชาไทยค่ะ
แม่ดูในตู้สินค้าลองดูในตู้สิคะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยใครใครเห็นรถไอ้นี่มั่งเลย
เด็กน้อยเกาะตู้ไอติม ที่ไหนมีไอติม ที่นั่นหนูมันตาไม่มีวันเบื่อ <laughs> ได้ยังคะว่าจะทานอะไรคะ ได้อะไรคะ ได้ยังคะ อ๋อ อ๋อมีไอศครีมอันนี้ค่ะ
หนูอยาก ได้
double choc กับช็อกโกแลตคุกกี้
หนูอยากได้อ่ะ
อ่ะหากันค่ะ
Okay.
นี่บรรยากาศสวีทหวานแหวว <laughs> น้องสาวจุ๊บพี่สาวค่ะ
I love you.
ระหว่างรออาหารให้ครบ <laughs> พี่สาวหนาวมากมาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ห้องแอร์รับรอง แอร์เย็นเฉียบค่ะ ดูก่อนค่ะ ทุกคนต้องใส่เสื้อคลุม <laughs>
หันไปดูคนนี้
เอาไปดูคนนี้ค่ะ คนนี้ไขมันเยอะค่ะ <laughs> ชอบมากความเย็น
หันไปดูคุณแม่ด้วยค่ะคุณแม่ก็ต้องเอาเสื้อคลุมมาใส่นะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ต้องเอาเสื้อคลุมมาใส่ ค่ะ เดี๋ยวเราอาหารครบนะคะ แล้วเราดูว่ามีอะไรบ้างและน่ากินแค่ไหน
คุณแม่เหมือนเจ้าหญิง
นี่เริ่มมาแล้วค่ะ เก็บครบแล้วค่ะ
คุณผู้ชม
ค่ะ
คุณแม่เหมือนผู้หญิงฮ่าเหมือนเจ้าหญิงอย่างเงี้ยค่ะฮ่า เพราะว่าคุณแม่เอาอะไรมาใส่รู้ไหมคะ
อะไรคะ
เอา เอาเรียนแบบหนูอะค่ะมาใส่เพราะว่ามันไม่เกะกะ และ เอา
<laughs>
แบบเรียน แบบเรียนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ
เนี่ย
<laughs> ลิ้นพันกันค่ะ เพราะอยากกินแย่แล้วค่ะ นี่อาหารมาครบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
กำลังจัดโต๊ะเต็มโต๊ะหมดเลย วันนี้ทุกคนหิวมากค่ะ
คุณพ่อกับพี่สาวช่วยจัดการเขาอู้นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ไก่น่องเหรอคะ
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
คือ อันนี้สั่งทุกปีเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
มันเหมือนเป็นไก่อะค่ะ
อ่า มา
ไก่ทอด
โอเค
อย่าให้แม่ถ่ายต่อค่ะ
ค่ะ
ไม่เค้กมาก
อันนี้ปีกไก่ทอดค่ะ ตามด้วยเมนูตำค่ะ เมนู signature ของที่นี่นะคะ ตำทุกอย่างอร่อยมากค่ะ อันนี้ตำอะไรคะ ตำข้าวโพดกุ้งสดเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรคะ
ตำไทย
ตำไทย อันนี้อะไรคะ
ลาบหมู
ลาบ ลาบหมูกับอะไรคะป๊า
อ่ะอันไหนอันนี้เหรอตับหวาน
อันนี้ลาบหม
อันนี้ลาบลาบหมู
ู อันนี้อะไรคะ
อันนี้ยำวุ้นเส้นทะเล
ยำวุ้นเส้นค่ะ และนู้นอะไรคะ
อันนี้ตับหวาน
ตับหวานและนู่นค่ะ
อ่าอันนี้เป็น signature ของร้านเรา
signature ร้านและจานโปรดของป๊าด้วย
หอยทอดทะเลครับ
หอยทอดทะเลค่ะ
คุณพ่อจะชอบอะไรทอดทอด
ว้าว ถ่ายไปกลืนน้ำลายไปเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ทุกคน <laughs> ต้องการจะถ่ายไปอวดโซเชียลกันค่ะ อ้าว อาหารพร้อมแล้ว
เด็กน้อยพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะเอา
เด็กวัง
<laughs> ลุยกันเลย แต่ก่อนลุยนี่ขอถ่ายก่อนนะคะ โอเค คุณป้าก็ยังทานไม่ได้เพราะต้องรอคุณลูกๆ <laughs> ถ่าย
คุณพ่อสายเปย์สายเปย์
คุณพ่อสายเปย์เหมือนเดิม คุณลูกๆก็สายโซเชียลเหมือนเดิมค่ะ โอเค เดี๋ยว ลูกๆถ่ายรูปกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย เป็นไงบ้างคะ ส้มตำค่ะ เมนูที่นี่นะคะ ที่เราติดใจที่นี่เพราะว่าเป็นร้านประจำของเราเพราะว่า รสชาติของน้ำส้มตำนี่แหละ เมนูส้มตำของที่นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ signature สมชื่อตำทางกาญจน์เลยค่ะ คุณผู้ชมมานี่ไม่ผิดหวังค่ะร้านนี้ เป็นไงมั่งคะเจ๊ไหม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย อร่อยอยู่แล้วเพราะเป็นร้านประจำ รสชาติของ อาหารอีสานทุกอย่างนี่โอเคมาก ดูปลามาน อร่อย อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างเลยค่ะเจ๊ไหมการันตี
Okay.
มันมีอีกเมนูอีกอย่างนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในนี้เพราะเรามาไม่ทันค่ะ ค่ะ ใช่ วัตถุดิบหมดค่ะ ก็คือ
ยำขนม
ยำขนมจีนค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาอย่าลืมสั่งกันนะคะ เมนูเด็ด
พี่ลุงบัตรเจ้าของร้านแสนใจดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอย่างอื่นที่น่าทานของทางร้านนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็ก
อร่อยค่ะ อายา
ๆอายา อิ่มมากเลยหนูมันตาทานอะไรเข้าไปบ้างคะเนี่ย
ก็มีข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็ไก่
แล้วก็จิ้มน้ำส้มตำเผ็ดมาก
<laughs> แล้วก็ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดที่นี่ก็อร่อยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็อย่าลืมไอติม
Okay.
ไอติมก็อร่อยค่ะ
Okay.
แล้วก็ส่วนในเรื่องของหน้าตาอาหารก็ เดี๋ยว
ใช่
เรามีรูปให้ดูเนาะ
ค่ะ
ตามดูกันในคลิปได้เลยนะคะ
ค่ะ
มันตราฝากอะไรคะ
ถ้าอยากให้หนูมันตาไปเที่ยวที่ไหนอีก คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเลยนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กดไลค์ กด subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย